เริ่มมาจากที่จริงๆบ้านหลังนี้ก็เป็นเรือนหอครับของผมกับภรรยา ทีนี้ตอนเริ่มทำก็ดูว่าโอเคบ้านเนี้ยแต่เดิมมันไม่ได้เป็นบ้านมันคือตึกแถวที่ใช้เป็นโกดังผมก็เลยคิดว่าโกดังมันก็ convert ให้เป็นบ้านได้นะด้วยความที่เราเป็น interior แล้วก็ว่าโครงสร้างมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรปรับเปลี่ยนนิดหน่อยแล้วเอาตัวเนี้ยมาทำดีไซน์ใหม่ให้เป็นบ้านแบบที่เราชอบเงี้ยครับก็จะเป็นแบบแนวเหมือนแบบ cozy cozy living นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ คือคอนเซปต์เลยจริงๆอยากให้เป็นบ้านที่มันรกแล้วมันยังสวยอยู่ คือไอ้บ้าน modern เรียบๆเนี่ยแบบบางทีหนังสือการ์ตูนไปวางอยู่เล่มนึงมันก็หมดกันละไม่สวยละก็เลยมาเป็นแนวที่แบบคิดว่าเฮ้ยทำให้แบบมันมีของวางเยอะๆกระจัดกระจายแต่มันก็แบบยังได้ความรู้สึกที่แบบบ้านที่มันดูแบบอบอุ่นอยู่อย่างเงี้ยครับ คือเรื่องพันทิปเนี่ยจริงๆตั้งแต่ทำหลังเนี้ยผมก็มีความคิดที่ว่าจะอยากจะเอาไปรีวิวลงพันทิปตั้งแต่แรกตอนที่มันเสร็จแล้วล่ะครับเพราะมันเหมือนเป็นการเปลี่ยนจากในพันทิปผมก็เรียกว่าตึกแถวหน้าตาปลวกๆให้กลายเป็นแบบบ้านที่มันดูแบบว่า cozy cozy น่าอยู่แบบสไตล์เหมือนยุโรปนิดๆอะไรอย่างเงี้ยจริงๆกังวลเรื่องของพวกงานระบบมากกว่าคือระบบพวกระบบน้ำระบบไฟเพราะว่าเป็นตึกที่แบบเก่ามาก 30-40 ปีมาแล้วก็ต้องทำใหม่หมดเลยท่อก็เดินใหม่สายไฟเนี่ยก็เดินใหม่ทั้งหลังเลยตอนแรกก็กังวลว่าแบบคือทำเนี่ยข้อจำกัดคือพอมันเป็นตึกแถวที่มันติดกันนะมันจะไปกระทบบ้านข้างๆเราทุบเรารื้ออะไรเนี่ยมันมีสิทธิ์ไปกระทบโครงสร้างเขาได้เลยครับอันนั้นก็เป็นจุดที่กังวลแต่ก็สุดท้ายก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ คนที่แบบเขาอยู่ตึกแถวจริงๆก็มีเยอะนะ ที่เขาใช้ชีวิตอยู่กับตึกแถวเป็นบ้านเนี่ยแต่ว่าบางทีเขาอาจจะคิดไม่ออกว่าจริงๆอ่ะมันทำให้เจ๋งกว่านั้นได้เยอะอะไรเงี้ยผมก็อยากให้คนดูเป็นตัวอย่างด้วยว่าแบบเอ้ยมันทำได้ในราคาที่แบบโอเคอยู่ประมาณนี้นะอะไรเงี้ยครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจริงๆก็อยากถ่ายบ้านตัวเองเก็บไว้ให้มันสวยๆแล้วก็แบบ feedback ก็จริงๆก็ดีครับก็มีคนเหมือนก็เข้ามาชื่นชมแล้ว ก็อยากให้แบบทำอย่างนี้บ้างอยากให้บ้านตัวเองเป็นอย่างนี้บ้างอะไรครับก็เหมือนได้เป็นตัวอย่างที่ดีก็ดีใจครับ